นางสดศรีสัตยธรรมนะครับอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ครับกล่าวถึงโทษเพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งหรือใบดำว่าเจตนาของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท.ในการเขียนโทษใบดำไว้ในมาตรา 98 วงเล็บ 11 ในร่างรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อต้องการเพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตสำหรับผู้ที่เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าทุจริตเลือกตั้งแต่มาตรานี้นะครับถือว่ายังไม่มีความชัดเจนครับเพราะว่าเขียนไว้กว้างเกินไปกรท.ควรระบุให้ชัดว่าฐานความผิดอย่างไรจึงจะเข้าข่ายโทษใบดำนี้เนื่องจากเมื่อเป็นโทษเกี่ยวกับการเลือกตั้งและเป็นเรื่องของคุณสมบัติการลงสมัครเลือกตั้งกกต.จึงจำเป็นที่จะต้องเขียนไว้ในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเพราะว่ากกต.นั้นต้องทำหน้าที่รับสมัครหากโทษความผิดยังไม่ชัดเจนแล้วไปตัดสิทธิผู้สมัครอาจทำให้เกิดการส่งฟ้องศาลฎีกาเพื่อให้วินิจฉัยรวมทั้งเมื่อส่งสำนวนคดีทุจริตการเลือกตั้งไปให้ศาลพิจารณาก็ต้องมีบทบัญญัติในการระบุฐานความผิดและบทลงโทษไว้หากไม่ชัดเจนก็จะสร้างความยุ่งยากนะครับและอาจจะทำให้กกต.นั้นถูกเล่นงานในภายหลังดังนั้นถ้าต้องการโทษใบดำจริงๆก็ต้องเขียนไว้ให้ชัดเจนจำแนกโทษใบดำออกมาเป็นแต่ละเรื่องครับ
ค่ะนางสดศรียังกล่าวถึงกรณีผู้ตรวจการแผ่นดินชี้มูลนายธีรวัฒน์ธีรโรจน์วิทย์กกต.ด้านกิจการพรรคการเมืองผิดจริยธรรมว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีกกต.คนใดถูกองค์กรอื่นชี้มูลความผิดเรื่องจริยธรรมเมื่อผู้ตรวจการแผ่นดินส่งเรื่องมายังกกต. กกต. 4 คนไม่รับคนที่ถูกชี้มูลต้องร่วมกันพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรข้อเท็จจริงคือไม่มีบทบัญญัติใดที่ให้กกต.สั่งลงโทษกันเองได้หน่วยงานที่มีอำนาจตอนนี้ก็คือสภานิติบัญญัติแห่งชาติในการถอดถอนแต่กรณีดังกล่าวมีประเด็นที่ตั้งข้อสังเกตว่าพฤติกรรมที่กกต.ถูกชี้มูลเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดถ้าเกิดขึ้นสมัยที่เป็นกกต.ทั้งเรื่องการรับผลประโยชน์หรือว่าจริยธรรมก็อาจเป็นอำนาจของปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินและสภาแต่หากเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นสมัยเป็นผู้พิพากษานั้นจะถือว่าอำนาจการสอบสวนเป็นของคณะกรรมการตุลาการ เพราะว่ากต.มีหน้าที่ตรวจสอบผู้พิพากษาที่กระทำความผิดสามารถให้ออกจากตำแหน่งและคำสั่งถึงที่สุดหน่วยงานอื่นก้าวล่วงไม่ได้ค่ะ
นางสดศรีนะครับกล่าวต่อครับว่าก่อนที่จะมาเป็นกกต.ก็ต้องผ่านการคัดเลือกจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาและก็ความเห็นชอบของสวนะครับจึงอาจจะเป็นคำถามว่าเมื่อตอนพิจารณาคุณสมบัติเหมาะสมนั้นเป็นไปอย่างละเอียดหรือไม่นะครับดังนั้นกรณีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของกต.แม้จะเกิดเรื่องร้องเรียนภายหลังที่กกต.คนนี้นั้นออกมาจากตำแหน่งผู้พิพากษาแล้วก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามครับการที่เรื่องในการเกิดเรื่องดังกล่าวในช่วงที่มีกระแสว่ากกต.มีปัญหาภายในนั้นอาจเกิดมาจากคนในหรือว่าคนในวงการการสับเปลี่ยนตำแหน่งประธานนั้นควรจะรอช่วงเวลาที่เหมาะสมรอให้รัฐธรรมนูญใหม่มีผลบังคับใช้ ก่อนนะครับห้าเสือก็ต้องมีความหนักแน่นมิฉะนั้นก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ set zero กรรมการการเลือกตั้งได้นะครับ